โอ้โหพี่น้องฮะวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวน วันนี้น้าเล็กไม่แน่ใจฮะไม่แน่ใจว่าไม้ต้นนี้คือ กระพี้เขาควายหรือเปล่านะ เพราะว่าในโรงพยาบาลเนี่ยเห็นมีอยู่ต้นเดียวนะ พยายามศึกษาพยายามดูนะว่ามัน ใช่หรือเปล่านะ ใครรู้ก็บอกกันด้วยว่าใช่หรือไม่
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ น้าเล็กพาเดินเลาะชมไม้ในสวน เห็นต้นไม้ต้นนี้ อยู่ตั้งนานแล้ว น้าเล็กยังไม่รู้จัก ชื่อพยายามค้นหาอยู่ มันก็คล้ายกับกระพี้เขาควายนะ แต่ว่า คือจะ ยันแบบ ตรงๆว่าใช่เลยหรือเปล่าเนี่ยน้าเล็กยังไม่มั่นใจเพราะว่า น้าเล็กก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเพียงแต่ดูจาก YouTube หลายๆคลิปนะว่ามันคล้ายนะ เพราะฉะนั้นใครที่ แน่ใจหรือว่ามั่นใจนะก็ บอกน้าเล็กด้วยนะ ว่าใช่จริงหรือไม่ ถ้าเป็นกระพี้เขาควายเนี่ยโอ้โห แจ่มเลยฮะแจ่มเลย เพราะอะไรฮะ มีเมล็ดด้วย นะมีฝักด้วยติดฝักด้วย เดี๋ยว เราจะได้ฝักไปเพาะ เดี๋ยวไปดูกันต้นไม้ต้นนี้นะ มีใบลักษณะเหมือนพวก ใบ กระพี้นะ ใบลักษณะใบเล็กๆฮะ เดี๋ยวไปดูใบใกล้ๆฮะดูต้นใกล้ๆดูใบใกล้ๆกัน นี่ดูลักษณะของ เปลือกลำต้นของเขา มันก็คล้ายๆนะคล้ายๆนะ นี่ เนี่ยรอยตะปูตอกเนี่ยแสดงว่าคือขนย้ายมาน่าจะเป็นไม้ขุดล้อมมานะ นี่ ดูเปลือกของเขา นะ เป็นแบบนี้ฮะ ทีนี้เรามาดูใบกันนะ เนี่ย ลักษณะใบของเขาก็เป็นแบบนี้ เป็นใบสลับ ปลายมนมนนะปลายใบมน ใบก็ใหญ่อยู่นะนะ เนี่ย ก็เท่าประมาณสัก สองนิ้วมือของน้าเล็ก ก็คือ กว้างประมาณสัก สองจุดห้า เซนนะประมาณนั้น ยาวประมาณห้าเซน ใบที่ใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งก็คือไปดูว่า ลักษณะ ผลของเขานะ เนี่ย นี่มันมีผลด้วยเนี่ยนี่มีฝักติดฝักด้วย เพราะดูในคลิปที่เป็น กระพี้เขาควายเนี่ยมันก็เหมือนนะ เนี่ย ใครรู้ก็ยืนยันนะเล็กหน่อยนะ จะได้รู้จักกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ดูฝักของเขา แบนๆเล็กๆนะ กว้างประมาณสักหนึ่งเซน ยาวประมาณสัก ห้าเซนนะประมาณนั้น สี่ห้า เซน เนี่ยก็ติดฝักเยอะอยู่นะนะพอสมควร อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ พามาชมเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สงสัยอยู่นานก็เผื่อว่ามีหลายๆคนอาจจะมีความรู้ จริงเรื่องนี้ จะได้บอกน้าเล็กนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ